คุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แต่งตัวสวยๆนะครับธีม
ถึงกันแล้วนะคะวันนี้นะคะ
ไทยๆวันนี้เข้ามาชมคอนเสิร์ตคุณพระช่วยของเรานะครับต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับต้องขอบคุณศิริราชนะครับที่เป็น
คุณพระช่วยสำแดงสดไทยหาบ หาบอาหารเยียวยาภาษาสัญจรวันนี้ค่ะคอนเสิร์ตลูกไลอัน
สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ
แสดงสองรอบค่ะ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น
คอนเสิร์ตคุณผู้ช่วยของเราในวันนี้แล้วก็เป็นขอบคุณเบนซ์ตลิ่งชันนะครับเบนซ์ตลิ่งชันขอบคุณสวยๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกสักครู่เดียวนะครับอีกนิดแป๊บเดียวนะฮะทางข้างบนยังไม่ได้ส่งสัญญาณมา
7 สยามสแควร์วันค่ะ ของเราก็
เราก็ขอรอเวลาสักนิดเดียวนะครับรอข้างบนนะครับพร้อมที่จะเปิดประตูให้กับเรา
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ตอนนี
นะครับอีกสักครู่เดียวคุ้ณพ่อคุณแม่
เที่ยงครึ่ง
นะครับเราคงไม่โกรธเคืองกันนะครับบอกไว้วันนี้ความสุขที่เราจะมอบให้กับท่านผู้ชมที่มาวันนี้บอกได้เลยว่าเต็มเปี่ยมแน่นอน
เที่ยง 31 นาทีนะคะยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้เข้าค่ะ นี่สามารถร่วมแชร์
นะครับพบกับก้องสหรัฐนะครับแล้วก็ทัศ
ได้กัน แฮชแท็กคุณ
เจเจนะครับไม่ว่าเป็นคุณแบงค์คุณโบ๊ทคุณหลิวนะครับ
พระช่วยสำแดงสด 12 แฮชแท็กไทยหับไทยหาบแฮชแท็กเวิร์กพอยต์นะคะ
วันนี้มามอบความสุขให้กับท่านผู้ชมได้เต็มที่เลยนะครับอีกสักครู่เดียวนะฮะทางบน
แล้วก็แฮชแท็กสยามทิพย์เหรอคะโอเค แม่ๆของเราแต่งตัวนี้แต่งตัวกันสวย ขอบคุณค่ะ มีอะไรอยู่ในตู้ก็ตักใส่มาค่ะ
นะครับคุณพ่อแม่ที่ยังไม่ ได้รับทานอาหารหรือหิวนะครับก็ มีแซนด์วิชนะครับแซนด์วิชคอยให้บริการคุณพ่อแม่อยู่นะครับแล้วก็น้ำดื่มสยามพิฆเนศนะครับขวดละ20
เมื่อกี้ที่เจอก็ เจอพี่แอมนะคะ ที่เข้าไปเข้าคิวแล้ว
บาทครับนำขึ้นสู่ละครได้เลย
จุดรับบัตรค่ะตรงนี้คือจุดรับบัตร
อีกสักครู่เดียวนะครับคุณพ่อแม่ขาใจเย็นๆนิดนึงนะครับเห็นใจนะครับเห็นใจ ช่วงเวลารอนะครับเราก็มีบูธนะครับให้กับผู้ชมคุณพ่อแม่ได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้กับคุณพ่อคุณแม่นะฮะ
รับฝากของให้ศิลปิน นี่ค่ะ วิธีการเข้ารับชมสำหรับผู้ที่บัตรแล้วเตรียมบัตรกระดาษพร้อมแสดงบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ก่อนขึ้นละครสำหรับผู้ที่ยังไม่มีบัตรรับบัตรกระดาษที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตอิสระในการรับบัตรเช่นการสั่งซื้อหลักฐานต่างๆ ก็สามารถที่จะมารับบัตรได้ตรงนี้ค่ะ เริ่มแสดงประเดิมปูดเวลา 12:15 น.แต่ยังไม่เปิดค่ะ สองทุ่มครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ 12:30 น.แล้วยังไม่เปิดนะคะแต่ว่า ให้ไปเข้าแถวแล้วค่ะให้ไปเข้าแถว นี่แม่เลี้ยงของเราก็มาขายมาลัยให้ลูกไลอันนะคะ ชุดสวยงามมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานคุณพระช่วยสำแดงสด 12 ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น 7 ในวันนี้ค่ะสำหรับบัตรที่เราจะใช้วันนี้จะใช้เป็นบัตรกระดาษในการเข้างานเท่านั้นสำหรับท่านใดนะคะที่มาถึงแล้วแต่ยังไม่ได้รับบัตรเข้างาน
แม่ของเรา
สามารถติดต่อรับได้ที่เคาน์เตอร์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลยค่ะ ขณะนี้ได้เปิดให้บริการทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับประตูการแสดงของเราใกล้จะเปิดแล้วสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับบัตรสามารถติดต่อรับในเวลานี้ได้เลยค่ะ
แม่แม่ อันนี้แม่แม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอบ
สำหรับการแสดงจะเริ่มขึ้นในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป
13 นาฬิกา
การแสดงจะเริ่มตรงเวลาขอความร่วมมือทุกท่านเผื่อเวลาในการเข้าโรงละคร สำหรับกฎกติกาในการเข้างานวันนี้ห้ามกล้องและอุปกรณ์ทุกชนิด ยกเว้นโทรศัพท์มือถือสามารถนำเข้าด้านในโรงละครได้
ลูกไรอันบางส่วนก็ถึงแล้ว บางส่วนก็
สำหรับผู้ชมท่านใดนะคะที่นำของมาฝากศิลปินสามารถนำมาฝากไว้ที่จุดรับฝากศิลปินได้ค่ะ
แสดง 17 นาฬิกาเนาะช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงกัน
แต่ทุกท่านจะไม่สามารถนำเข้าด้านในโรงละครได้ ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกเข้าพื้นที่จัดงาน แต่ในส่วนของน้ำดื่มนะคะจะนำเข้าได้เฉพาะน้ำดื่มสยามพิฆเนศเท่านั้น ห้ามถ่ายทอดสดผ่านทุกช่องทาง และขณะชมการแสดงนะคะ ผู้ชมจะสามารถถ่ายรูปและวิดีโอสั้นๆได้ แต่ห้ามใช้แฟลชค่ะ ห้ามสัตว์เลี้ยง ห้ามป้ายไฟป้ายแบนเนอร์ที่มีขนาดเกิน A4 ห้ามอาวุธ สิ่งของมีคม วัตถุไวไฟ ดอกไม้ไฟทุกประเภท และขอความร่วมมือทุกท่านนะคะงดสูบบุหรี่ภายในงานตลอดระยะเวลาการแสดงค่ะ
ก็จะมีบูธต่างๆนะคะอันนี้บูธของ
ขณะนี้เคาน์เตอร์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ของเราได้เปิดบริการทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โรงพยาบาลจักษุ เทพ อันนี้เป็นสุภาพโอสถ
สำหรับท่านใดนะคะที่มาถึงบริเวณหน้างานแล้วแต่ยังไม่ได้รับบัตร
ตรงนี้เป็น
สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้เลยค่ะสำหรับประตูการแสดงของเราในรอบแรกนี้ใกล้จะเปิดแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับบัตรขอความร่วมมือทุกท่านติดต่อที่เคาน์เตอร์ของไทยทิคเก็ตเมเจอร์ในเวลานี้ได้เลยขอบคุณค่ะ
เขาแจก มีการแจกฟรีด้วยขอบคุณนะคะ ของอะไรเอ่ย ของบิมมี่แม่มาสามารถมารับฟรีได้เลยนะคะความอร่อยแบบ
ครับ ข้างบนยังไม่ให้สัญญาณเลยนะครับรอสักครู่เดียวครับขออภัยท่านผู้ชมนะครับขออภัยอย่างสูง
3 in 1 พร้อมดื่มทุกที่ทุกเวลา ชงง่าย หายาก
เรารอสัญญาณจากด้านบนนะครับว่าพร้อมหรือยังนะฮะอีกนิดเดียว
สำหรับแม่ๆที่มาก็สามารถที่จะมา
ครับอีกนิดเดียว นะครับ
อุดหนุนได้เนาะเขาเหมือนเขาเปิดบูธเนาะเขาเปิดบูธขายเปิดบูธขายด้วยใช่ไหมลูก
ไม่นานเกินรอเราได้ชมคอนเสิร์ตคุณพระช่วยแสดงสด 12 แน่นอนนะครับวันนี้บอกได้เลยครับพบความสุข
อันนี้เรามาแจกอย่างเดียวครับ
เอามา
มา
ไม่ได้ขาย
แจกอย่างเดียวไม่ได้ขายแต่ว่าเหมือนมาแนะนำสินค้า
เต็มเปี่ยมแน่นอนพระช่วยจะมอบให้กับท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับผม
มีขายในเซเว่นนะคะเนี่ยแม่ๆสามาร
ที่มารับชมในวันนี้ นะครับ อีกสักครู่เดียวนะครับประมาณ
ถไปซื้อกันได้เดี๋ยวจะลองชิมให้ชมนะคะ
ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอย่างสูงสำหรับผู้สนับสนุน
นี่
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยแสดงสด12นี้นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับขอบคุณนะครับและขอบคุณเบนซ์ตลิ่งชันนะครับที่ให้การสนับสนุนวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
แจก บรรยากาศของรอบแรกค่ะรอบแรก รอบ 13 นาฬิกา
จากนั้นนะครับเราก็มี
วันนี้คุณพระช่วยสำแดงสด
เรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพโอสถนะครับเป็นสมุนไพร
12 ไทยหับไทยหาบนะคะ
นะครับเกี่ยวกับสมุนไพรท่านมีปัญหาเรื่อง
สยามสแควร์วันโรงละครเคแบงค์สยาม
สุขภาพก็ ขอคำแนะนำได้เลย
พระพิฆเนศ
นะครับเรื่องของ
สยามสแควร์วัน
ชานมไข่มุกนะครับชานมไข่มุก
กรุงเทพ วันนี้ลูกไรอันแสดง2 รอบนะคะรอบ
อร่อยแบบ 3 in 1นะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับและเรื่องของพยาบาล
13 นาฬิกาและรอบ 17 นาฬิกากำลังจะขึ้นในรอบของ 13 นาฬิกาค่ะ
เรื่องของโรงพยาบาลจักษุนะครับ โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ นะให้บริการเรื่องของสายตานะครับทุกท่านนะครับก็คุณพ่อแม่ที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับก็เรียนเชิญมา ขอคำแนะนำจาก เจ้าหน้าที่ได้เลย และส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของ ครับเรื่องของสมุนไพรยาดมสมุนไพร